สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune พยากรณ์วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป ตรง description แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบห้า ธันวาคมถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นวัน deadline แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษ วันที่ผมอัดคลิปนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง แล้วครับ เหลืออีกแค่ สาม วัน ถ้าจะลงคลิปก็คือน่าจะอีก สอง วันเท่านั้นนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ปีใหม่เดือนมกราคมเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนอื่น Merry Christmas and Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขความ รุ่งเรืองความเจริญงอกงามนะครับ ขอให้คิดสิ่งใดสมพรปรารถนา แต่วงเล็บ หมายถึงการคิดการ วางแผนการลงมือทำนะครับ แล้วได้ผลตามนั้น เพราะว่าหลักตามพุทธศาสนาของเราก็คือการ เหตุและผลเนาะ ผลมันคือความสำเร็จ ถ้าอยากได้ผลก็ต้องทำเหตุก็คือการกระทำนั่นเองเนาะ ก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนาะ ดังนั้นเราต้องมีสามอย่างนี้ก่อน เราถึงจะสามารถได้ผลสำเร็จนั่นครับ ผมก็จะอวยพรในเรื่องของคุณอยากทำสิ่งใดอยากได้สิ่งใดคุณทำสิ่งนั้นแล้วคุณได้สิ่งนั้น ก็ขอให้คุณสมปรารถนาทุกอย่างทุกประการนั่นเองนะครับ เราจะไม่ เอ่ออวยพรแบบมโนเพ้อพบแบบไม่มี ที่มานะครับ แบบ แค่แค่ฝันไปอ่ะไม่เอาเนาะ เราเอาความจริงนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการพยากรณ์กันบ้างนะครับ จุดกำเนิดตนุราศีมิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาเจ้าจุดเดียวกันครับ ตนุราศีมิถุนตรงนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธเปิดศักราชมานะครับ ย้ายดวงแรก ตามจริงมันจะมีห้าดวงนะครับ ในการย้ายเดือนนี้ มันเยอะมาก ผมก็เลยแบ่งออกเป็นสองกราฟิก กราฟิกนี้เป็นกราฟิกแรกเนาะ เดี๋ยวจะมีกราฟิกที่สองตามมา เพราะว่า มันจะบัง snowman ไม่สวยก็เลยแบ่งออกเป็นสองกราฟิกแทนนะครับ กราฟิกแรกดาวพุธเปิดมาก็คือเข้าสู่ราศีธนูวันที่สองมกราคมหกแปด ดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนพฤหัสเป็นประในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาราศีเกิดนะครับ ก็ หมายถึงความไม่แน่นอนความไม่มั่นคงของตัวตน ความคิดการกระทำนะครับ ทุกอย่างจะไม่แน่นอน เอ่อ ก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะครับ ทีนี้ ดาวพุธเนี่ยมาจากเจ้าเรือนพันธุกับตนุ ตนุปัตตนิก็คือความไม่มั่นคงของตัวเอง ความคิดไม่แน่นอน ความอา อาจจะแปรปรวนทางจิตใจง่ายนะครับ หรือไม่แน่นอนทางความคิดเนาะ การกระทำก็ ลังเลสงสัยประมาณนี้ ทีนี้ พันธุเนี่ยมันมาลงเรือนปัตตนิด้วยนะครับ ก็หมายความว่า ครอบครัวการแต่งงานนะครับ ปัตตนิคือคู่ครอง หุ้นส่วนคู่สัญญา คู่ครอง พันธุ ครอบครัว ตนุก็คือตัวฉัน ฉันเนี่ยมีการแต่งงานจดทะเบียนร่วมหุ้น ร่วมสัญญา หรือ หมายถึง การแต่งงานและหมายถึงการขายที่ดินได้ด้วยนะครับปัตตนิคือการเซ็นสัญญาคู่กรณีคู่ผูกมัดกัน พันธุนี่หมายถึงอสังหาดังนั้นจึงหมายถึงจะหมายถึงการแต่งงานก็ได้จะหมายถึงการได้อสังหาในการซื้อขายก็เป็นไปได้ด้วยนะครับถือว่าดีทั้งนั้นถือว่าเป็นความมั่นคงของตัวคุณทั้งนั้นเปิดศักราชมาปีหกแปดคือดีเลยยินดีด้วยนะครับ ก็จะดีไปตั้งแต่สองถึงยี่สิบเก้ามกราคมหกแปดนะครับมีช่วงจังหวะเล็กๆแค่นั้นนะครับไม่ได้ถึงหนึ่งเดือนเลยนะทีนี้ดาวอาทิตย์ดวงที่สองตามมาเข้าสู่ราศีมังกรในเรือนมรณะวันที่สิบสี่มกราคมหกแปดนะครับดาวอาทิตย์อยู่หนึ่งเดือนครับ อาทิตย์มาจากเจริญสาชาคือสังคมสื่อสารพูดคุยเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญานะครับไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าเซ็นสัญญาไม่ได้แล้วนะอืม อยากทำทำก่อนวันที่ สิบ สามนะครับ อ่าไม่ไม่ถึงยี่สิบแล้วนะสองถึงแค่สิบสามเท่านั้นนะครับมกราคมเซ็นสัญญาได้ทุกอย่างแต่ถ้าเผื่อเข้าเรือนมรณะแล้วไม่ได้ไม่แนะนำให้เซ็นนะครับใครจำเป็นต้องเซ็นก็เซ็นไปเถอะแต่ระวังรอบคอบก็พอแต่คนที่ไม่ รีบร้อนอย่าดีกว่าผลัดไปก่อนเลื่อนไปก่อนดีกว่าเพราะดาวสิริเองก็ถอยหลังอยู่นะครับดังนั้นเองก็ต้องระมัดระวังว่า ตัวเราเองเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของความไม่รู้ความที่เราไม่ได้ คือไม่ได้กะเกณฑ์ไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยเพราะดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนวินาศนะครับคู่สัญญาเข้าเรือนวินาศมันหมายความว่า อ่ะเขาจะมาช่วยเหลือเราลับหลังก็ได้หรือช่วยแบบลับๆอ่ะหรือเป็นเบื้องหลังก็ได้ แต่ข้อเสียก็คือปัตตนิวินาศคือมีความลับ อืมมีความลับหมายถึง อ่าปิดบังอ่ะนั่นแหละก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยดังนั้นการเซ็นสัญญาอาจจะมีผลภายหลังนะครับและอาจจะเกิดคดีความได้ด้วยนะครับต้องพึงระวังตรงนี้เอาไว้ด้วย ทีนี้ ดาวพุธดวงที่สอง หมายถึงย้ายดวงที่สามแต่รอบสองนะครับยี่สิบมกราคมหกแปดดาวพุธโคจรเข้าไปในเรือนมรณะอีกดวงก็จะเป็นดาวคู่เซ็นสัญญาแต่เซ็นสัญญาไม่ได้เพราะมันตกเรือนมรณะเห็นไหมอ่ะ ดาวที่เป็นจุลจักรเนี่ยวิ่งเต้นแก้ไขอ่ะก็จะรอดดาวพุธอ่านดาวสติแห่งปัญญาแต่มันตกเรือนมรณะแปลว่าไม่มีสติไอ้ตัวเราก็ผิดพลาดไงคือไม่มีสติแล้วนะดังนั้นจึงต้องพึงระวังเรื่องของการที่แบบทำอะไรต้อง คิดก่อนวางแผนก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแผนเนี่ยต้องมีไว้หลายๆแผนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับตามมาเนาะก็ต้องพึงระวังการพูดการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาเนี่ยต้องระวังทั้งหมด ทีนี้ ตนุมรณะยังหมายถึงการเจ็บป่วยได้ด้วยนะครับอาจจะมีโรคติดต่อในเดือนปีอ่ามกราคมช่วงปีใหม่นี้ได้เหมือนกันก็ต้องพึงระวังคนมิถุนอาจจะมี กรณีที่ติดง่ายกว่าชาวบ้านได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือพันธุมรณะพันธุมรณะแปลว่าการเดินทางแก้ไขดวงชะตาด้วยการเดินทาง ก็จะทำให้ ลดปัญหานะครับพันธุมรณะเนี่ยหมายถึงการแก้ไขซ่อมบ้านก็หมายถึงการรีโนเวทบ้านได้เหมือนกันก็คือแล้วแต่เลยจะเดินทางก็ได้ถ้าอยู่กับที่ก็รีโนเวทบ้านจัดบ้านครั้งใหญ่นะครับมันอาจจะมีพวกปลวก แมลงอะไรเงี้ยขึ้นบ้านก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อกันในกราฟิกที่สองครับ โอเคกราฟิกที่สองนะครับคือดาว อังคารดวงที่สามในเดือนมกราคมโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนคือเขาเรียกว่าถอยหลังนะครับยี่สิบห้ามกราคมหกแปด ตรงนี้เป็นพอพานครับไม่ใช่สอเสือผมพิมพ์ผิด ผมพิมพ์ผิดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับพอพานแปลว่าพักพักแปลว่าถอยนะครับไม่ได้แปลว่านิ่งนะนิ่งคือมนในทางโหราศาสตร์มอม้าถึงจะเป็นมนนะครับถอยหลังจากราศีกรกฎภพกดุมภะการเงินเข้าสู่ราศีมิถุนภพตนุหรือ ราศีเกิดลัคนากำเนิดนั่นเองนะครับถอยหลังอยู่เนี่ยประมาณเดือนเมษาถึงจะเข้าเดือน กรกฎอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นก็ต้องพึงระวัง ประมาณ สี่เดือน สามเดือนกว่าแล้วกันสามเดือนครึ่งโดยประมาณนะครับให้พึงระวังเรื่องของความ ติดขัดนะครับดาวทุกดวงถอยหลังแปลว่าติดขัดล่าช้า แล้วก็ วุ่นวายอะไรประมาณนี้ทำนองนี้ดังนั้นวิธีการแก้คือให้เราเนี่ยพยายาม ไตร่ตรองให้รอบคอบวิธีการถอยหลังของดวงดาวมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับทุกดวงเลยก็คือการ แก้ไขปรับปรุงด้วยกันรอบคอบมากกว่าเดิมเช่นเราไปถูกทางไหมเราเลือกทางนี้ถือว่าถูกต้องหรือยังหรือไปถูกทางหรือยังไม่ใช่ว่า มัวแต่แบบ จะแก้จะแก้แล้วมันแก้ไม่ได้มันต้องรอวิธีการแก้คือรออย่างเดียวนะครับ แล้วก็แก้ด้วยกันที่แบบให้รอบคอบว่าไม่ผิดทางแน่นะชัวร์นะว่าฉันไปทางนี้คือถูกต้องนะให้เราพิจารณาจากตรงนี้อีกรอบแก้เขาเรียกว่าทบทวนนะครับเออ ข้อดีของดาวถอยคือการทบทวนนะครับเพราะมันมันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะจะปล่อยว่างไว้เฉยมันก็เสียเวลาเปล่าถูกไหมครับก็ทบทวนดีกว่ามันจะได้โอเคถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราไปถูกก็โอเคก็รออย่างเดียวนะครับ มันได้แต่รออืมก็วิธีการรอแก้แก้รอก็คือการ ทบทวนนั่นเองเนาะ อังคารดวงนี้มาจากเรือนลาภครับเรือนที่ดีลาภะและมาจากเจ้าเรือนอริด้วยอ่ะคนมิถุนได้รหัสกรรมแบบนี้คือดีหนึ่งเสียหนึ่งนะครับดาวอังคารเนี้ยมาจากเรือนที่ดีมากๆคือเรือนโชคลาภ ที่แปลว่าง่ายลาภะเนี่ย แล้วก็อริเนี่ยแปลว่ายุ่งยาก วุ่นวายติดขัดล่าช้านะครับดังนั้นเนี่ยพอมันมาถอยหลังก็คือติดขัดล่าช้าวุ่นวายแต่ได้นะอืม ราพาตนุเนี่ยแปลว่าเสน่ห์อันนี้เสน่ห์นี่เกิดขึ้นกับตัวตนโดยไม่ต้องรอดาวอังคารถอยเลยนะครับคือมันได้อยู่แล้วมันปกติอยู่แล้วนะครับคือราพาตนุคือเสน่ห์มันวิ่งเข้าหาตัวเราก็แปลว่าเราแพรวพราวนะครับอันนี้ได้แน่นอนไม่ต้องรอนะครับแต่อริมาตนุเนี่ยก็หมายถึงปัญหามันจะยืดเยื้อมาจากคาราคาสังนะครับด้วยความเสน่ห์ของเรานี่แหละอาจจะนำภัยมาสู่ตัวได้เหมือนกันเป็นทุกขลาภเพราะมาจากเรือนอริด้วยนะครับเป็นทุกขลาภเสมอจำไว้เมื่อดาวอังคารมากลุ่มรักไม่ต้องถอยหลังหรอกก็เป็นทุกขลาภอยู่ดีนะครับแต่เมื่อถอยหลังก็ต้องระวังมากขึ้นนะครับด้วยการที่แบบ ปัญหามันมีแต่เมื่อถอยหลังกลายเป็นยาวนานปัญหามันจะต้องติดขัดยาวนานต้องแก้นะครับอย่างที่บอกไปว่าแก้ไม่ได้หรอกต้องรออย่างเดียวนะครับมันได้ผลมันไม่ได้ เอ่ออาจจะต้องแก้ก่อนแก้เสร็จแล้วรอนะครับมันมันก็ต้องรออย่างเดียวอะนะครับจนกว่าจะเดินหน้าเข้าสู่ราศีการเงินก็คือเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ ก็อย่าคิดอะไรมากมันก็ยังได้อยู่นะครับแต่แค่รอคอยรอให้เป็นครับ คนเราเกิดมาต้องรอคอยไม่มีใครไม่รอคอยหรอกครับมีใครไหมที่เกิดมาไม่เคยรอคอย ไม่มีเนาะดังนั้นเนี่ยคือเราจะสำคัญที่สุดในจักรวาลเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ดาวทุกดวงต้องโคจรรอบตัวเขาอะมันเป็นไปไม่ได้ตัวเราเองก็อย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลและให้ผู้อื่นเขาโคจรรอบตัวเองไม่ใช่ มันต้องต่างคนต่างโคจรรอบกันนะครับ เหมือนดาวเหมือนโลกอะที่เราต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยโคจรรอบ อ่าไปรอบๆดาวดวงอื่นด้วยนะครับหมายถึงว่ามันสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ต้องเป็นแบบนี้กันทุกคนอย่าทำตัวเป็นดาวอาทิตย์เพราะเราไม่ใช่ดาวอาทิตย์ครับ เราเป็นคนโอเคทีนี้ คือคือสังคมไม่มีใครใหญ่กว่าใครอ่ะเนาะมันมันมีเหนือกว่าเราแล้วมีต่ำกว่าเราดังนั้นเนี่ยเราอยู่ตรงกลางเสมอดังนั้นเราก็ต้องโคจรรอบซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ เราอยากได้เกียรติจากผู้อื่นเราก็ต้องให้เกียรติผู้อื่นด้วยอยากได้ก็ต้องทำเพื่อได้รับนะครับทีนี้ ดาวศุกร์ดวงที่สี่เข้าสู่ราศีมีนเป็นอุดและมหาอุดในราศีมีนภพกรรมะคือการงานหรือปัจจุบันกรรมยี่สิบแปดมกราคมหกแปดดาวศุกร์เป็นอุดเนี่ยสูงสุดในรอบปีปีละหนึ่งเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ บอกเวลาไม่ได้เพราะดาวศุกร์เดินสเปะสปะเหมือนดาวพุธดาวประจำตัวเธอนั่นแหละนะครับเดินสเปะสปะนะครับมันไม่แน่ไม่นอนเลย รู้ไหมเหตุผลที่พวกคุณเป็นคนที่ลังเลสงสัยเนี่ย คือเป็นคนชอบถามคนอื่นก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่มั่นใจนะครับแต่ต้องถามคนอื่นก่อนเหมือนปฏิสัมพันธ์นะครับเนี่ย เหมือนคนสองคนเนี่ยมันต้องคุยกันน่ะถ้าไม่คุยกับคนอื่นเดี๋ยวน้ำลายบูดอืมก็เลยต้องคุยกับคนอื่นอันนี้เปรียบเทียบนะครับดังนั้นเนี่ยคือผมเองก็เป็นคนปลายธาตุผมเข้าใจดีเป็นคนที่ลังเลสับสนไม่แน่นอนเพราะผมมีดาวพุธในราศีมิถุนเนาะแต่ผมไม่ได้เกิดราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนนะครับแต่มีดาวพุธอยู่ในราศีมิถุนเป็นเกษตรเฉยๆก็เลยเป็นคนลวนเลเหมือนกันอ่าไม่ใช่ขอโทษเป็นคนลังเลเหมือนกับคนมิถุนเหมือนกันนะครับ ราศีกันคือลวนเลราศีมิถุนคือลังเล คือ มีนกับ ธนูก็เหมือนกันลังเลเนาะคู่ของคุณก็ลังเลเหมือนกัน ทีนี้ เอ่อเมื่อ เมื่อดาวอังคารมาถอยหลังเนี่ยก็จะลังเลเพิ่มขึ้นเนาะประมาณนั้นทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยมันมันดีสูงสุดในรอบปีก็คืออยู่ในตำแหน่งเกณฑ์ลัคนาคือกรรมะคือการงานนะครับดาวศุกร์ไปลอยโดดเด่นอยู่เรือนการงานเนี่ยหมายถึงเสน่ห์ ศุกร์เป็นดาวแห่งความสุขอยู่ในเรือนธาตุน้ำมีกำลังเพราะดาวศุกร์เองเป็นธาตุน้ำเหมือนกันก็เลยมีกำลังหมายถึงเสน่ห์ล้นเหลือเลยเพราะว่าตนุเออลาภะก็มาตนุใช่ไหมครับแล้วดาวศุกร์ยังมาเป็นเกษตรเอ่ออุดขอโทษครับอุดและมหาอุดอยู่ในเรือนกัมมะด้วยทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนคือปุตตะและวินาศดังนั้นดีหนึ่งเสียหนึ่งอีกแล้วนะครับมันดูดีนะเรารหัสกรรมตรงนี้คือคือน่าน่ากลัวนิดหนึ่งตรงที่ว่าปุตตะกับวินาศเป็นเจ้าเรือนเดียวกันปุตตะนี่คือการเริ่มต้นปุตตะนี่คือบุตร วินาศเนี่ยแปลว่าสูญสิ้นนะครับคือจบสิ้นพังทลายหรือการ เลิกล้มก็ได้ข้อดีคือการเลิกล้มหมายถึงเราเรายอมตัดใจหรือเรียกว่าปล่อยวางนั่นแหละนะครับก็คือจบไปเลยอันนี้ง่ายกว่าเพราะมันจะไม่รุนแรงไม่กระทบถึงใจเรามากแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราไม่ยอมปล่อยมันอ่ะมันจะพังทลายลงมาดังนั้นอันนี้น่ากลัวนะภพวินาศเนี่ย ภพวินาศจึงเป็นภพร้ายไงนะครับเพราะว่ามันพังทลายลงมาแต่ถ้าเราไม่อยากให้มันร้ายแบบพังทลายเราก็ต้องปล่อยวางมันคืออย่ายื้อในเมื่อสิ่งนั้นมันไม่ใช่ของเราเราก็อย่าไปยื้อมันนะครับอย่างแฟนอันนี้ไม่ได้บอกไปใครเลิกกันนะแต่อันนี้บอกกรณี เล่าให้ฟังว่า ถ้ามันไม่ใช่ของเราอะเราก็ไม่ต้องไปยื้อมันหรอกเพราะว่ายื้อไปก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดียังไงเราก็ต้อง กับเขาก็ต้องปล่อยมือกันอยู่ดีนะครับสุดท้ายเราก็ปล่อยดีกว่าจบไปเลยเจ็บแต่จบดีกว่ายืดเยื้อก็ต้องจบอยู่ดีไม่ใช่ไม่จบนะครับแต่มันแค่ยืดเยื้อไปงั้นเนี่ย สงสารซึ่งกันและกันเนาะเอาเวลาชีวิตไปเจอคนใหม่ดีกว่านะครับคนที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องยึดติดเนื้อคู่ครับ เนื้อคู่ไม่จำเป็นต้องคู่กันเสมอไปก็ได้มันไม่มีทางคู่กันได้นะครับบางทีนะบางบางกรณี คือเกิดมาไม่ได้คู่กันดวงไม่ดีมันก็คือไม่ดีนั่นแหละมันยังไงก็ไม่ได้คู่กันนะครับอย่างนั้นไม่ต้องยึดติดไปเอาคนใหม่ก็มีเดี๋ยวเขาก็เข้ามาไม่ต้องกลัว ไม่ไม่มีคนเรามีทุกคนนั่นแหละ แล้วมีมากกว่าหนึ่งด้วยบอกไว้ก่อน คุณจะปฏิสัมพันธ์ชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนๆแค่คนเดียวนะครับมันเป็นไปไม่ได้ถูกป่ะ ชาตินี้เกิดเจอกันชาติหน้าก็ไม่เจอกันแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าเนื้อคู่จะต้องมาเป็นคนเดียวเสมอไปมันไม่มี นะครับมันมีเยอะแยะไปหมดเพราะเราผ่านมาร้อยชาติพันชาติตามหลักพุทธศาสนาแล้วเราเชื่อได้ด้วยเพราะว่าพุทธศาสนามีเหตุและผลครับ ทีนี้ดาวพุธ อ่าขอโทษดาวศุกร์ไปเจอกราหูอีกทีเนี้ยอ่ะเขาโจราระวังภัย หลอกลวงทั้งการเงินทั้งความรักเนี่ยระวังเพราะอยู่ในการงานก็ขโมยผลงานอีกต่างหากนะครับก็ระมัดระวังตรงนี้ที่ดาวเกตเข้าสู่ราศีกันสามสิบมกราคมหกแปด อ่าค่อนปลายปีเอ่อปลายเดือนนะครับดาวเกตเล็งราหูอีกก็ทวีคูณ ทวีคูณนะครับทวีคูณปัญหาขึ้นมาก็ทำให้ ความรักและการเงินเนี่ยมีปัญหาวุ่นวายไปหมดนะครับ ก็พึงระวังเอาไว้ดีๆเนาะเอาเป็นว่าเดือนมกราคมเนี่ยต้นดีปลายร้ายนะครับคือ แต่เราพูดไปแล้วในไตรมาสแรกก็ไปฟังเอาได้นะครับก็คือแบบกุมภามีนานะครับเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสก็จะทำเดือนกุมภามีนาต่อเนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามในเดือนหน้าแล้วกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ